สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อเรื่องความสมดุลที่น่าทึ่งมากๆนะครับ ระหว่างเทพฮินดูสององค์ คือพระศิวะกับพระปารวตีครับผม
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่องราวของทั้งสองพระองค์นี่ เออต้องบอกว่ามันลึกซึ้ง แล้วก็เต็มไปด้วยความหมายที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
ครับ การเจาะลึกเรื่องนี้ของเราในวันนี้นะครับ ก็จะพาไปดูทั้งตำนานที่แบบสวยงามมากๆ แล้วก็สัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ข้างในด้วย
ค่ะ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจว่า เออการรวมกันของพลังทั้งสองแบบนี้เนี่ย มันสะท้อนแล้วก็ส่งผลต่อชีวิตของเราเราท่านๆ ได้ยังไงบ้างนะคะ โดยที่เราก็จะอ้างอิงจากการศึกษาเรื่องศิวปารวตี ความสมดุลแห่งจักรวาลเป็นหลักเลยค่ะ
ครับผม เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเอ่ออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญ แล้วก็มุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องความสมดุลนี้แหละครับ ไม่ใช่แค่แบบสเกลใหญ่ ๆ ระดับจักรวาลนะ
อืม ค่ะ
แต่รวมถึงความสมดุลที่มันอยู่ในตัวเราทุกคนด้วย เอาละครับ งั้นมาลองแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าคำถามแรกที่ผมว่าน่าคิดเลยก็คือ
ค่ะ
ไอ้พลังงานที่มันดูเหมือนตรงข้ามกันเลย อย่างเช่น ความนิ่งกับการเคลื่อนไหว หรือแบบความแข็งแกร่งกับความอ่อนโยนเนี่ย มันจะหล่อหลอมชีวิตเราได้ยังไงบ้างครับ
อือหือ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องราวของพระศิวะกับพระปารวตีเนี่ย ให้คำตอบเชิงสัญลักษณ์ที่แบบลึกซึ้งมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องราวที่เป็นตำนานกันก่อนเลยดีไหมครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ยอดเขาไกรลาสที่แบบเงียบสงบมาก
ค่ะ นึกภาพตามเลยค่ะ
ๆ พระศิวะมหาโยคีผู้ยิ่งใหญ่กำลังประทับนิ่งอยู่ในสมาธิ เอ่อ ลึกมากๆ ร่างกายนี่แทบจะไม่ขยับเลย จิตใจก็คือรวมเป็นหนึ่งกับความว่างเปล่าอันไพศาล
ใช่ค่ะ พระองค์นี่คือตัวแทนของความสงัดเลยนะคะ การหลุดพ้นจากพันธนาการทางโลกต่างๆ เป็นความนิ่ง ความนิ่งที่เป็นพื้นฐานของทุกๆ อย่างเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ แต่ในขณะเดียวกันที่อีกฟากหนึ่ง ณ หุบเขาที่อุดมสมบูรณ์ พระปารวตีธิดาแห่งขุนเขาหิมาลัยก็ได้ถือกำเนิดขึ้น
อ่า ค่ะ
พระนางนี่คือศูนย์รวมคงความงดงาม พลังแห่งชีวิต แล้วก็ความรักเลย ตั้งแต่ยังทรงพระเยาวา พระนางก็ได้ยินเรื่องราวของพระศิวะ เทพที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สันโดษมากๆ
อืม ค่ะ
แต่ในใจกลับรู้สึกผูกพันอย่างลึกซึ้ง แล้วก็มีความปรารถนาที่แบบแรงกล้ามากๆที่จะได้พบ แล้วก็รวมเป็นหนึ่งกับพระองค์ให้ได้
ถึงแม้ว่าท้าวหิมวัตพระบิดาจะพอทราบถึงชะตาของพระธิดาอยู่แล้วนะคะ แต่ก็อดกังวลไม่ได้ เพราะว่าเอ่อพระศิวะนั้นอยู่เหนือรูปธรรม อยู่เหนือความผูกพันทั้งปวงไปแล้ว
ครับ
พระองค์ก็เลยเตือนพระธิดาว่า การจะเข้าถึงพระศิวะได้เนี่ย มันจำเป็นต้องละทิ้งความยึดมั่นในตัวตนไปเสียก่อนนะ
แต่พระปารวตีก็ทรงตอบด้วยความแน่วแน่เลยนะครับว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นหม่อมฉันก็จะละทิ้งตัวตนเพื่อพบพระองค์
โห เด็ดเดี่ยวมากค่ะ
ใช่ครับ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการบำเพ็ญตบะ หรือที่เราเรียกว่าตปัสยานะครับ
อืม
ก็คือการฝึกฝนตนเองอย่างเข้มงวดมาก
ค่ะตปัสยา
ๆ อันยิ่งใหญ่ของพระนางเลย พระนางสละความสุขสบายทางโลกทั้งหมด เข้าไปอยู่ในป่าลึก บำเพ็ญเพียรอย่างหนักเป็นเวลาหลาย ๆ ปีเลย
ค่ะ ยืนหยัดท่ามกลางสภาวะอากาศที่แบบโหดร้ายมาก ยังชีพด้วยใบไม้ แล้วสุดท้ายก็เหลือแค่เพียงอากาศเท่านั้นเอง โดยมีจิตใจที่มุ่งมั่นอยู่ที่พระศิวะเพียงองค์เดียว
คือความทุ่มเทความภักดีอันแรงกล้านี้ มันช่างน่าอัศจรรย์จริง ๆ นะครับ แม้แต่พระศิวะที่อยู่ในสมาธิลึกขนาดนั้น ก็ยังทรงรับรู้ได้ถึงพลังแห่งความมุ่งมั่นอันเงียบสงบนี้เลยครับ
ครับผม พอพระองค์ลืมพระเนตรขึ้นมาก็ทอดพระเนตรเห็นพระปารวตี ร่างกายอาจจะดูแบบบอบบางนะคะ จากการบำเพ็ญเพียรแต่กลับเปล่งประกายด้วยพลังแห่งตบะจากภายใน
แล้วพระปารวตีก็ได้ตรัสกับพระศิวะนะครับ ประมาณว่าข้าแต่พระองค์หม่อมฉันไม่ได้มาเพื่อแสวงหาสิ่งใดทางโลกเลย แต่มาเพื่อการรวมกันแห่งจุดมุ่งหมาย
อืม
ความนิ่งสงบของพระองค์นั้น ต้องการการเคลื่อนไหวแห่งรักของหม่อมฉัน เหมือนกับภูเขาที่ต้องการสายน้ำมาหล่อเลี้ยง ตรงนี้คือประเด็นสำคัญเลยนะครับ คือการยอมรับในความต่างเพื่อสร้างความสมบูรณ์
ใช่เลยค่ะ และเป็นครั้งแรกในรอบหลาย ๆ ยุคสมัยเลยนะคะ ที่พระศิวะทรงแย้มพระโอษฐ์ พระองค์ตรัสว่า ปารวตี เธอคือศักติ
ครับ สักติ
พอมีเธอเนี่ยฉันถึงจะสมบูรณ์ แล้วก็กลายเป็นการสร้างสรรค์ขึ้นมาได้
โอ้โห แล้วการอภิเษกสมรสอันยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้นนะครับ เป็นการรวมกันของเออจิตสำนึกสูงสุดกับพลังงานพลวัต
Consciousness กับ Energy นะคะ
ใช่ครับ ความเงียบสงัดกับเสียงสรรสร้าง การหลุดพ้นกับการผูกพัน การรวมกันครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ให้กำเนิดพระโอรส คือพระพิฆเนศกับพระขันธกุมารเท่านั้นนะ
ค่ะ
ยังมีอะไรมากกว่านั้นอีก
แต่ยังเป็นการสถาปนาความสมดุลที่เป็นรากฐานที่ค้ำจุนจักรวาลทั้งหมดเลย
คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับตรงนี้ คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ตำนานรักโรแมนติกธรรมดาทั่วไป แต่มันคือการแสดงออกถึงทวีภาวะแห่งจักรวาล หรือ Cosmic Duality นะครับ
ครับ ทวิภาวะแห่งจักรวาล ใช่ค่ะ มันเหมือนกับการเต้นรำที่งดงามมากๆ ระหว่างสภาวะที่มันดูเหมือนจะตรงข้ามกัน อย่างเช่น ความนิ่งกับการเคลื่อนไหว เหตุผลกับอารมณ์ การทำลายกับการสร้างสรรค์ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนเป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้เลยของความเป็นจริงค่ะ
ถ้าให้ขยายความเรื่องสัญลักษณ์อีกสักนิดล่ะครับ พระศิวะกับพระปารวตี แต่ละองค์นี่เป็นตัวแทนของอะไรที่ชัดเจนขึ้นอีกบ้างครับ
ได้เลยค่ะ พระศิวะนะคะ ก็คือตัวแทนของจิตสำนึกสูงสุด หรือ Supreme Consciousness นั่นเองค่ะ เป็นความว่างเปล่า เป็นความนิ่งสงบที่เป็นพื้นฐานของทุกๆ อย่างเลย พระองค์คือผู้สังเกตการณ์คือความตระหนักรู้ที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ต่างๆ ค่ะ
อ๋อ ครับ ส่วนพระปารวตีหรือที่เราจะรู้จักกันในนามศักติเนี่ยก็คือพลังงานพลวัตใช่ไหมครับ Dynamic Energy
ถูกต้องค่ะ เป็นแรงขับเคลื่อนให้เกิดการสร้างสรรค์ การเปลี่ยนแปลง การหล่อเลี้ยงชีวิต แล้วก็เป็นพลังที่ทำให้จักรวาลมันเคลื่อนไหวไปได้นั่นเองค่ะ
ครับผม
และเมื่อสองพลังงานนี้มันผสานรวมกันอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ก็จะปรากฏออกมาเป็นรูปอัฏฐนารีศวรนะคะ
อัฏฐนารีศวร
ค่ะ คือรูปเคารพที่มีครึ่งหนึ่งเป็นบุรุษก็คือพระศิวะ และอีกครึ่งหนึ่งเป็นสตรีก็คือพระปารวตี นี่คือสัญลักษณ์ที่แบบทรงพลังมากๆเลยนะคะ ของความสมดุลที่สมบูรณ์แบบ
ซึ่งต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่าอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องเพศสภาพทางร่างกายนะ แต่เป็นการแสดงถึงเอ่อความกลมกลืนภายในของสภาวะทวิลักษณ์ที่มันมีอยู่ในทุกๆสิ่ง และก็ในตัวเราทุกคนด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ถ้าเราลองสังเกตดูรายละเอียดนะคะ จะเห็นว่าด้านซ้ายซึ่งเป็นพระปารวตีเนี่ยมักจะประดับด้วยอาภรณ์ต่างๆ แสดงถึงความงาม ความอ่อนช้อย ความผูกพันกับโลก
ครับ
ส่วนด้านขวาที่เป็นพระศิวะจะทายด้วยเถ้าธุลี หรือมีลักษณะที่เรียบง่ายกว่า เป็นสัญลักษณ์ของการไม่ยึดติดทางโลกนะคะ รูปแบบนี้กำลังบอกเราว่าชีวิตจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อมิติทางจิตวิญญาณ กับทางวัตถุ ความนิ่งกับการกระทำโลกภายในกับโลกภายนอก มันอยู่ในสภาวะที่สมดุลกันค่ะ
แต่ฟังดูแล้วในโลกความเป็นจริง การรักษาสมดุลแบบนี้มันดูท้าทายมากเลยนะครับ คือโลกมันมักจะดึงให้เราเอียงไปทางใดทางหนึ่งตลอดเลย มีเคล็ดลับอะไรจากตำนานนี้ไหมครับ ที่พอจะเอามาปรับใช้ได้
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ คือตำนานนี้ไม่ได้บอกนะคะว่ามันง่าย แต่ชี้ให้เห็นว่ามันเป็นไปได้ แล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งเลย ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ามาสู่ชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราจะเริ่มเห็นว่าจริงๆ แล้วเนี่ย ทุกคนมีขั้วพลังงานทั้งสองนี้อยู่ภายในตัวเองอยู่แล้วค่ะ
หมายความว่าเราทุกคนมีส่วนที่เป็นศิวะ ในตัวเราอยู่แล้ว คือด้านที่เป็นความตระหนักรู้ ความสามารถในการสงบนิ่ง การเป็นผู้เฝ้าดูภายใน แล้วก็การใช้ปัญญาแยกแยะสิ่งต่างๆ
ใช่ค่ะ และเราก็มีส่วนที่เป็นปารวตีหรือศักติในตัวเราเหมือนกัน นั่นก็คือด้านที่เป็นอารมณ์ ความรัก ความเมตตา พลังสร้างสรรค์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างงาน สร้างครอบครัว สร้างความสุข แล้วก็พลังในการลงมือทำสิ่งต่างๆ ให้มันเกิดขึ้นจริงด้วยค่ะ
ครับ ปัญหาที่เรามักจะเจอกันก็คือภาวะที่มันเสียสมดุลไป คือการที่เราเอนเอียงไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป อาจจะแบบเย็นชา สันโดษ แยกตัวเหมือนศิวะมากไปหน่อย
หรือไม่ก็
หรือปล่อยให้อารมณ์มันนำพา ยึดติด วุ่นวายเหมือนปารวตีที่อาจจะขาดการควบคุมไปบ้าง
ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญแรกเลยนะคะ ที่เรื่องราวนี้สอนเราก็คือ สมดุลระหว่างการกระทำและความนิ่งค่ะ พระปารวตีสอนให้เรามีส่วนร่วมกับโลก สร้างสรรค์ และก็รักอย่างเต็มที่นะคะแต่ในขณะเดียวกันพระศิวะก็เตือนให้เรารู้จักปล่อยวาง
ครับ
ไม่ไปยึดติดกับผลลัพธ์ แม้ในขณะที่เรากำลังลงมือทำอย่างสุดกำลังก็ตามทีค่ะ
อ๋อ อันนี้คือศิลปะของการ อยู่ในโลกแต่ไม่ยึดติดกับโลกใช่ไหมครับ คือลงมือทำด้วยหัวใจ แต่ขณะเดียวกันก็มีฐานที่มั่นคงอยู่ข้างใน ไม่หวั่นไหวไปตามผลลัพธ์
ใช่ค่ะ
ฟังดูเหมือนง่ายแต่ผมว่าการปฏิบัติจริงเนี่ยคงต้องฝึกฝนน่าดูเลยนะครับ
แน่นอนเลยค่ะ ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างมากเลย ประเด็นที่สองนะคะ คือการบูรณาการระหว่างปัญญาและอารมณ์ค่ะ
ครับ ปัญญากับอารมณ์
ใช่ค่ะ ชีวิตปัจจุบันเนี่ยมักจะดึงเราไปสู่จุดที่มันสุดขั้ว ไม่ว่าจะใช้เหตุผลนำโดยปราศจากหัวใจ หรือใช้อารมณ์นำโดยขาดความยั้งคิดไปเลย ความสุขุมเยือกเย็นแบบพระศิวะ ต้องสมดุลกับความเมตตาอบอุ่นแบบพระปารวตีค่ะ เหมือนกับคำกล่าวที่ว่า ปัญญาที่ไร้รักก็แห้งแล้ง รักที่ไร้ปัญญาก็มืดบอดนะคะ
โอ้โห คมคายมากครับ น่าสนใจจริง ๆ นอกจากเรื่องการกระทำกับความนิ่ง แล้วก็ปัญญากับอารมณ์แล้วเนี่ย ยังมีมิติอื่นอีกไหมครับ ที่การรวมกันของศิวะปารวตีสะท้อนให้เราเห็น
มีแน่นอนค่ะ อีกมิติที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในทางปรัชญาโยคะ ก็คือเรื่องการสมรสภายใน หรือการรวมพลังงานศิวะและศักติที่อยู่ภายในตัวเองนะคะ
การสมรสภายใน
ใช่ค่ะ เป้าหมายของการฝึกโยคะอย่างหนึ่งก็คือ การปลุกพลังงานกุณฑลินี
อ๋อ กุณฑลินี
ค่ะ ซึ่งเปรียบเหมือนพลังชีวิตที่เชื่อกันว่ามันซ่อนเร้นอยู่ที่ฐานกระดูกสันหลังของเรา ให้มันตื่นขึ้น แล้วก็ไหลผ่านศูนย์พลังงานต่างๆ หรือที่เรียกว่าจักระ ขึ้นไปรวมกับศิวะ ซึ่งเชื่อกันว่าสถิตอยู่ที่สหัสรระจักระ หรือจักระบนสุดที่กลางกระหม่อมของเราค่ะ
พอการรวมกันภายในนี้มันเกิดขึ้น ผู้ฝึกก็จะก้าวข้ามสภาวะทุยลักษณ์ไปได้ แล้วก็ได้สัมผัสกับสภาวะแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล หรือที่เราเรียกว่าการตรัสรู้นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นตำนานของพระศิวะกับพระปารวตีเนี่ยจึงเป็นเหมือนอุปมาของการเดินทางสู่การตรัสรู้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นการหลอมรวมจิตสำนึกและพลังงานให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันภายในค่ะ
โห ลึกซึ้งมากครับ แล้วยังมีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจเหมือนกัน คือเรื่องเส้นทางสู่ความจริงทางจิตวิญญาณ ที่มักจะพูดถึงหนทางแห่งภักติ หรือศรัทธา กับหนทางแห่งญาณหรือปัญญา
ใช่เลยค่ะ ในตำนานก็กล่าวกันว่า พระปารวตีเป็นตัวแทนของภักติ
ครับ ภักติ
ค่ะ คือเส้นทางแห่งความรักความศรัทธาอย่างสุดหัวใจเลย ส่วนพระศิวะก็เป็นตัวแทนของญาณ
ญาณคือปัญญา
ใช่ค่ะ คือเส้นทางแห่งปัญญาและการประจักษ์แจ้งความจริง คนส่วนใหญ่มักจะถนัด หรือว่าเอนเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะคะ แต่การรวมกันของทั้งสองพระองค์เนี่ยสอนเราว่าจริง ๆ แล้วทั้งสองเส้นทางนี้ส่งเสริมซึ่งกันและกันค่ะศรัทธาทำให้ใจเราอ่อนโยน เปิดรับ
ครับ
ส่วนปัญญาทำให้เราเข้าใจและก็บริสุทธิ์มากขึ้นค่ะ การมีทั้งสองอย่างควบคู่กันไป จึงเป็นหนทางที่สมบูรณ์กว่าค่ะ
และในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลล่ะครับ เรื่องนี้ให้บทเรียนอะไรบ้างไหมครับ ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนในยุคนี้เลยนะ
แน่นอนเลยค่ะ พระศิวะกับพระปารวตีเนี่ยถือเป็นต้นแบบของความสัมพันธ์ในอุดมคติเลยนะคะ ที่ตั้งอยู่บนความเคารพซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง ไม่ใช่การพยายามควบคุมหรือครอบงำอีกฝ่าย
อืม
พระศิวะถึงแม้จะทรงยิ่งใหญ่ แต่ก็ทรงให้เกียรติ แล้วก็ยอมรับในพลังและปัญญาของพระปารวตี แม้แต่ในยามที่พระนางแสดงพลังอำนาจในรูปของพระแม่กาลี หรือพระแม่ทุรคาที่ดูน่ากลัว
ครับ
พระองค์ก็ทรงยอมรับนะคะ เพราะเข้าใจว่าแม้แต่การทำลายล้าง ก็เป็นส่วนหนึ่งของวงจรแห่งการสร้างสรรค์เหมือนกัน
ขณะเดียวกันพระปารวตีเองก็ทรงเคารพในความสันโดษ ความเป็นส่วนตัวของพระศิวะ ทรงใช้ความอดทน ความเข้าใจ ในการรอคอยและก็เข้าหา ไม่ใช่การเรียกร้อง
ใช่ค่ะ การอภิเษกสมรสของทั้งสองพระองค์ จึงเป็นสัญลักษณ์ของนาฏลีลาแห่งความเสมอภาค ที่ความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการเป็นหุ้นส่วนที่ส่งเสริมกันและกัน สอนเราว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยควรจะช่วยให้แต่ละฝ่ายเติบโตนะคะ ไม่ใช่การลบเลือนตัวตน แต่คือการผสานรวมกันผ่านความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกันค่ะ
ฟังดูแล้วมีแง่มุมที่ลึกซึ้ง และก็เอาไปปรับใช้ได้เยอะมากๆเลยนะครับ จากทั้งเรื่องราวแล้วก็สัญลักษณ์เหล่านี้ มีบทเรียนหรือมุมมองที่น่าสนใจอะไรที่เราพอจะสรุปเป็นแก่นสำคัญสำคัญได้บ้างครับ
มีหลายบทเรียนที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้สกัดเป็นแก่นสำคัญสำคัญที่อาจจะทำให้เรามองชีวิตต่างไปจากเดิมได้เลยนะคะ ก็อาจจะมีประมาณนี้ค่ะ บทเรียนแรกที่อาจจะคาดไม่ถึงเลยก็คือ การค้นพบความสงบ ไม่ใช่การหนีจากความวุ่นวาย แต่คือการยืนหยัดอยู่ท่ามกลางความเคลื่อนไหวโดยไม่หวั่นไหว
อืม
เหมือนพระปารวตีที่บำเพ็ญเพียรอย่างเข้มข้น แต่ก็ไม่ถูกครอบงำโดยความปรารถนา เพราะว่ามีแก่นของความนิ่งแบบพระศิวะอยู่ข้างใน เราเองก็ต้องเรียนรู้ที่จะกระตือรือร้นในโลกภายนอก แต่ก็ยังคงรักษาความสงบนิ่งภายในเอาไว้ได้ค่ะ
ครับ บทเรียนที่ สอง ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ คือความรักที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากความต้องการ แต่เกิดจากความตระหนักรู้
ใช่ค่ะ ความรักความเมตตาแบบพระปารวตีนั้นทรงพลังมากๆ แต่จะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อถูกนำทางด้วยปัญญา ความเข้าใจ แล้วก็ความไม่ยึดติดแบบพระศิวะ เราต้องเรียนรู้ที่จะรักจากความเต็มเปี่ยมภายในไม่ใช่จากความรู้สึกขาดพร่องค่ะ
บทเรียนที่ สาม ชีวิตไม่ได้ให้เราเลือกระหว่างสุขกับทุกข์ แต่มันคือการเต้นรำของทั้งสองอย่าง
จริงด้วยค่ะ เรื่องราวของศิวะปารวตีสอนให้เรามองว่าขั้วตรงข้ามต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์ ได้เสีย การงานการพักผ่อนเนี่ย ไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องกำจัดนะคะ แต่เป็นคู่เต้นรำที่จำเป็นสำหรับการเติบโตและการเรียนรู้ของเราค่ะ
บทเรียนที่ สี่ ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่แค่ในวัดหรือสถานที่พิเศษ แต่มันซ่อนอยู่ในทุกขณะของชีวิตประจำวัน
อืม อันนี้จริงมากค่ะ
บนเขาไกรราชเนี่ย แม้แต่กิจกรรมธรรมดาธรรมดาในครอบครัว ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ได้ นี่สอนเราว่าทุกการกระทำของเราถ้าทำด้วยสติ ด้วยความตระหนักรู้ ก็ถือเป็นการบูชาได้ แม้จะเป็นแค่การทำงานบ้าน การพูดคุย หรือแม้แต่การกินข้าวธรรมดาธรรมดา
และบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือพลังที่เรารู้สึกทั้งความสร้างสรรค์ อารมณ์ ความหลงไหลต่างๆ เนี่ย ไม่ใช่ศัตรู แต่คือศักติที่รอการปลุกให้ตื่นขึ้นมา
อ๋อ พลังศักติในตัวเรา
ใช่ค่ะ พระปารวตีเตือนเราว่า พลังงานเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งกีดขวางทางจิตวิญญาณนะคะ แต่เป็นพลังอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะยอมรับ รู้เท่าทัน แล้วก็ใช้พลังนี้อย่างมีสติ คือมีความตระหนักรู้แบบพระศิวะนำทาง มันจะกลายเป็นกุญแจสู่การเปลี่ยนแปลงและการเติบโตอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็นำเราไปสู่ภาพที่ใหญ่ขึ้นของพลังงานในจักรวาล ที่แสดงออกผ่านการเต้นรำที่ไม่สิ้นสุด ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจของความสมดุลนี้ก็คือนาฏลีลาแห่งจักรวาล หรือการเต้นรำของพระศิวะในปางนาฏราชหรือราชาแห่งการร่ายรำนั่นเองค่ะ
ครับ นาฏราช
การเต้นรำที่เรียกว่าตานทวะ
ตานทวะ
ค่ะ ซึ่งเป็นการร่ายรำที่ทรงพลังมากๆ แสดงถึงวงจรแห่งการสร้าง รักษา ทำลาย บดบัง แล้วก็ปลดปล่อยของจักรวาล ทุกจังหวะการเคลื่อนไหวของพระองค์ก็คือการขับเคลื่อนของสรรพสิ่งในจักรวาลเลยค่ะ
แต่การเต้นรำอันทรงพลังของพระศิวะก็ยังไม่สมบูรณ์ถ้าหากปราศจากลาเซีย
ใช่ค่ะ ลาเซีย
ซึ่งเป็นการร่ายรำที่อ่อนช้อยงดงามของพระปารวตี เป็นจังหวะของความงาม ความรัก แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์
การผสานกันของการเต้นรำทั้งสองแบบนี้เองค่ะ ที่สร้างจังหวะสากลของการดำรงอยู่ขึ้นมา ซึ่งมันมีทั้งความเกรี้ยวกราดดุดันและก็อ่อนโยน มีทั้งพลังทำลายล้างและก็ความสงบเย็น จักรวาลจึงเต้นรำต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเลยค่ะ ทุกจังหวะการเต้นของหัวใจ ทุกลมหายใจ ทุกการขึ้นลงของดวงอาทิตย์ ล้วนสะท้อนถึงความสมดุลอันศักดิ์สิทธิ์นี้ทั้งสิ้นค่ะ
โห การพูดคุยของเราในวันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ เป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยแง่มุมจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ว่าความกลมกลืนของพระศิวะและพระปารวตี ก็คือภาพสะท้อนของความกลมกลืนในจักรวาลนะคะ และที่สำคัญมากๆเลยคือ ความกลมกลืนภายในตัวเราทุกคนด้วยค่ะ
ครับ
ทั้งสองพระองค์จึงไม่ใช่แค่เทพเจ้าที่อยู่ห่างไกล แต่เป็นเหมือนต้นแบบหรือ archetypes หรือพลังงานพื้นฐานที่ดำรงอยู่ในจิตใจของเราทุกคนเลย คือผู้ภาวนาและผู้รัก คือความนิ่งและการไหล คือปัญญาและพลังสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ที่จะให้เกียรติ รับรู้และก็หล่อเลี้ยงทั้งสองด้านภายในตัวเอง ทั้งด้านที่เป็นการตระหนักรู้แบบศิวะ และก็ด้านที่เป็นความรักการกระทำแบบปารวตี
อืม ค่ะ
ทั้งสมาธิและความเมตตา ทั้งวินัยและความสง่างาม ทั้งความสันโดษและความสัมพันธ์ นี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมะ และก็เปี่ยมด้วยความสมดุลอย่างแท้จริงก็ได้นะครับ
รวตี สอนเราว่าการตรัสรู้ไม่ใช่การหลีกหนีจากชีวิต แต่คือการมีส่วนร่วมในชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบต่างหากค่ะ
โอ้โห เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมาก ๆ ครับ แล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะครับ
ค่ะ
แล้วการมีส่วนร่วมในชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบ ในขณะที่ยังคงรักษาความสงบนิ่งภายใน ท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตประจำวันนั้น มันจะสามารถแสดงออกในรูปแบบใดได้บ้างสำหรับแต่ละคน
อืม น่าจะเป็นคำถามที่แต่ละคนต้องค้นหาคำตอบของตัวเองดูนะคะ
ใช่เลยครับสำหรับการสำรวจเรื่องราวในวันนี้ เราก็ต้องขอขอบคุณเนื้อหาจากการศึกษาเรื่องศิวะปารวตี ความสมดุลแห่งจักรวาลนะครับ ที่ให้ข้อมูลเชิงลึกอันส่งคุณค่ากับเรามากๆ